ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ลุงแจ้งก็สิพามาชมหลุม หลุมออม หนึ่งตารางเมตร คือหนึ่งพัน เฮ็ดหนึ่งตารางเมตรหนึ่งพัน มันจะมีผักบุ้ง ผักบุ้งอ้อมครับผักบุ้งอ้อม มะเขือ มะลุ่ม แค่ แค่หนึ่งต้น แตงไทย แตงไทยหนึ่งต้นออกดอกแล้วครับ แตงไทยหนึ่งต้นออกดอกแล้ว แกก็ออกดอกแล้ว เก็บกินแล้วเมื่อเช้านี่ แล้วก็มี แมงลัก แมงลัก แมงลักสองต้น แตงไทยออกหน่วยแล้วจะได้กินแล้ว เขาเรียกว่าหลุมพอเพียงหลุมพอเพียงหลุมออมหลุม หลุมพอเพียงหนึ่งตารางเมตรหนึ่งพัน มีครบทุกอย่างเดี๋ยวก็เอากล้วยมาลงครับ เอากล้วยมาลงเอากล้วยมาลงทีนี้ กล้วยมาลงมะกอมาลงมันจะเป็นหลุม หนึ่งตารางเมตรหนึ่งพัน มีกินมีอยู่มีกินทุกอย่าง มะกอ มะกอครับมะกอพริก พริก มะกอ ห้ามร้ายมะกอ เอาปลาร้าหด <laughs> มะกอ ฮอลแลนด์ มะกอฮอลแลนด์ จานต้นจานครับต้นจานนี่ ต้นจาน มักใหญ่แล้วต้นจาน ต้นจาน ต้นค้อ สุมเข้าไป คูณ คูณก็ต้นบักใหญ่แล้วคูณ คูณ ฝนกำลังกะจิตก ก็ต้องหดยากครับก็ต้องหดยาก คูณเป็นแถวเป็นแนวคูณ มามุมนี้ก็มีแค แคแดง หนึ่งตารางเมตร มีแมงลัก มีแมงลักมีแคแดง สามต้น สามต้นเก็บได้มือละห้าบาทอยู่ <laughs> สามต้น โหระพา ครับ เที่ยวส้มซ้ำนี่สักก้อนมือเนี่ย สวัสดีครับ มีความสุขความเจริญ มีแต่สุขทุกข์ไม่มีนะครับ สวัสดีครับ